สวัสดีครับ เจี๊ยบ อุดร FC จาโรครับ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปครับ พระสมเด็จพิมพ์ปกโพเล็กครับ พิมพ์สี่เหลี่ยมเล็กครับ เล็กๆครับ พิมพ์เล็กนะครับ ปกโพพิมพ์เล็กครับ สร้างประมาณปีพ.ศ. 2521 ครับ ครับจำนวนการสร้างก็ไม่มากครับมากเท่าไหร่ล่ะครับ มีพอสมควรครับ ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ มีสองแม่พิมพ์นะครับ พิมพ์หลังตื้นกับหลังลึกนะครับ องค์นี้จะเป็นพิมพ์หลังลึกนะครับเนื้อน้ำมันครับ ผู้ชมผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณนะครับชมและรับฟังด้วยนะครับ นี่ครับ เรามาเริ่มต้นครับ พระสมเด็จปกโพเล็กครับ เป็นพระปี 2520 21 22 ประมาณนี้ครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังสังเกตไปด้วยกับผมหรือไม่ครับ นี่ครับ ความด่างๆของนี่เนื้อเก่าผสมนี่ครับ ที่ผสมนี่ครับ ที่ท่านนำพระวัดพระและพระสมเด็จบางขุนพรหมพระปี 2463 ของท่านที่แตกหักชำรุดครับ ท่านนำมาตำและบดใส่ไปเป็นเนื้อเป็นยิงกะกะด่างๆนี่ครับ เนื้อกะกะด่างๆครับ ดูและชมครับ ฟังอย่างเข้าใจนะครับ เป็นผสมเนื้อเก่าครับ เนื้อเก่าผสมครับ เป็นเนื้อน้ำมันเนื้อเกสรนะครับ องค์นี้ครับ ดูชมด้วยกันนะครับ ฟังอย่างเข้าใจและชมอย่างเข้าใจด้วยนะครับ พิจารณาให้ละเอียดนะครับ พิมพ์ครับ ของเลียนแบบก็มีนะครับ แต่มันไม่เหมือนครับ ดูครับ พุทธลักษณะท่านต้องจำใบมาใบโพธิ์ต่างๆเนี่ยต้องมีความคมชัดอย่างนี้นะครับ ขาโต๊ะต่างๆ ท่านก็ต้องดูด้วยนะครับ การวางไม้วางมือครับ วางมือครับวางเท้านะครับ มันจะคมชัดลึกนะครับ เนื้อน้ำมันครับ องค์นี้เป็นหลังพิมพ์ลึกนะครับ มันมีสองพิมพ์ด้วยกันครับ องค์นี้เป็นเนื้อน้ำมันเกสรครับ เนื้อเกสรน้ำมันครับ ดูครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ครับ เป็นพระที่ค่อนข้างจะหายากนะครับ ผมไม่เคยพบเจอในตลาดหรอกครับ แต่ผมสะสมไว้อยู่หลายองค์ครับ หลายสิบองค์ครับ ครับ สมัยก่อนไม่ได้แพงครับ ท่านผู้ใหญ่เอามาผมก็ขอแบ่งท่านมาหมดแล้วครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ อยู่กับผมหลายองค์ครับ พระอย่างนี้เป็นพระที่น่าใช้และน่าสะสมนะครับ ไม่ใช่สะสมอย่างเดียวนะน่าประจำเป็นพระที่น่าควรประจำกายด้วยซ้ำครับ ดูและจำอย่างเข้าใจครับ จะต้องมีเนื้อเก่าผสมนะครับ ด่างๆเก่ากะนี้ครับ เห็นไหมครับ ดูนะครับ เนื้อน้ำมันครับ ชมความคมชัดลึกต่างๆต้องชมเป็นองค์ประกอบด้วยนะครับ ความแห้งก็ต้องดูด้วยนะครับ ครับ ถ้าสดๆอยู่ก็ต้องพึงระวังนะครับ ครับ เขาจะทำได้เหมือนหรือไม่ล่ะครับ ครับ พระแท้กับพระเลียนแบบนี้มันยังไงมันก็ต้องดูรู้ครับ ถ้าท่านมีความชำนาญเห็นองค์นี้ครับ ครับเห็นองค์นี้แล้วท่านก็จะเปรียบเทียบได้ครับ เอากล้องสองลูกมาชมเลยครับ ถ้าองค์ไหนมันผิดแตกต่างตรงนี้ไปนะท่านคิดเอาเองนะครับ ว่าจะใช่หรือไม่ท่านต้องพิจารณาเองครับ พิจารณาอย่างมีสติครับ ก่อนจ่ายสตางค์ครับพระนี้ไม่แพงมากนะครับยังจับต้องได้นะครับ พระนี้ยังจับต้องได้ครับไม่แพงมากครับ ครับ พระอยู่ในหลักพันไปลายๆครับหลักพันกลางๆไปลายๆครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับเป็นพระที่น่าใช้มากนะครับ เป็นพระแท้1,000,000%ครับ องค์นี้ครับเป็นเนื้อน้ำมันเนื้อเกสรน้ำมันนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับดูดีครับดูดีๆครับพุทธศาสนาต่างๆครับฐานหมอนต่างๆนี่ท่านต้องดูด้วยนะครับ ความคมชัดนี่ครับ คมชัดลึกครับดูและชมอย่างเข้าใจครับผมจะหมุนให้ท่านดูรอบๆเลยครับเห็นไหมครับด่างๆตรงนี้นะครับ เป็นเนื้อพระสมเด็จบางขุนพรหมและพวกวัดพระ6 ปี 63ท่านนะครับ ที่แตกหักชำรุดท่านเอามาตำและบดใส่ครับบดตำใส่ครับดูครับดูอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ ฟังเข้าใจด้วยนะครับ ชมและชมอย่างเข้าใจฟังอย่างเข้าใจครับ ครับขาโต๊ะต่างๆท่านก็ต้องดูนะครับ นี่ครับ เขาเรียกพิมพ์ปรกโพธิ์เล็กครับ ครับ ครับ มาดูมาชมครับอยากจะชมของจริงเชิญนะครับ ชมนะครับมาชมได้ครับ ปัจจุบันนี้ผมเปิดอยู่จังชั้นตึกแดงครับ ครับชั้น2ครับ ร้านบารมีอาจารย์โลครับ ขึ้นไปหาเลยครับเดินหาป้ายเห็นไม่ไกลเลยครับ เดินขึ้นไปเลื่อนมาก็เดินหา 4-5 ห้องก็เจอแล้วครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจนะครับ ครับดูพุทธลักษณะให้แม่นๆนะครับ ครับ ฐานนี้เห็นไหมครับฐานท่านงอนครับสวยครับ เป็นท้องเรือเลยครับเรือท้องแบนงอนๆนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ มาชมด้านหลังกันครับ นี่ครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ลึกครับเดิมๆครับเห็นไหมครับ คราบไข่กูต่างๆนี่ครับ คราบไข่ต่างๆที่เขาอยู่ในกล่องอยู่ในเขาอายุเขานะครับเขาจึงเกิดปฏิกิริยาเช่นนี้เห็นไหมครับ ด่างๆความแห้งก็ต้องมีนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ ผมหมุนให้ท่านดูรอบๆเลยครับ ดูครับดูและชมครับ ครับถ้าอย่างนี้ของใครแท้นะครับ ถ้าอย่างนี้นะครับของใครก็แท้นะครับ ดูนะครับ ไม่ใช่แท้ที่องค์เดียวที่ผมถืออยู่นะครับ ถ้าเขาสร้างจำนวนเยอะพอสมควรอยู่ครับ แต่ปัจจุบันมันหายไปจากตลาดแล้วครับ พวกคนต่างชาติเขาก็มาแบ่งผมไปเยอะนะครับ แบ่งผมไปหลายองค์ครับ เขาเอาไปจำหน่ายทางบ้านเขานะครับ ทางคนจีนสิงคโปร์ครับ มีคนมาเอาครับ มาแบ่งปันไปครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ แบ่งปันไปหลายองค์แล้วครับ เป็นบางคนก็ 4-5 องค์ครับ 10 องค์ก็มีครับ ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ไม่ใช่พระโรงงานนะครับ อันนี้ครับ พระของหลวงปู่โต๊ะ ท่านได้กดพิมพ์นะครับ ลูกศิษย์ลูกหากดพิมพ์นะครับ ไม่ใช่พระผมทำเองนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยครับถ้าอย่างนี้ครับพิมพ์ลึกครับ ของใครก็แท้ครับถ้าอย่างนี้ครับ มีเอามาลงนะครับ ใครมีอย่างนี้เอามาลงได้ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ มาชมด้านข้างครับ เห็นไหมครับ เนื้อผสมเก่าเนื้อเก่าที่ผสมครับ อย่างที่ผมพูดไปแล้วครับพิมพ์เนื้อวัดพระบางขุนพรหมและพระของท่านนะครับ ที่แตกหักครับ ดูครับถ้าไม่ด่างไม่มีเกล็ดอย่างนี้ท่านวางเลยครับถ้าน้ำมันล้วนๆนะไม่ใช่หรอกครับ ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจนะครับ ต้องดูให้ออกด้วยครับ ในเนื้อหาสาระตรงเนี่ยจุดขาวๆนี่ต้องดูให้ออกเลยครับ เขาจะผิดแตกต่างกันนะครับ ครับ พระเก๊กับพระแท้ที่เขามาตามบทใส่เนี่ยมันก็ผิดแตกต่างกันครับ มีส่วนที่พิจารณาได้อีกส่วนหนึ่งครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ นี่ครับ ผมถ่ายทุกมุมครับ ให้ท่านดูทุกมิติครับ นี่ครับ อยากชมองค์จริงก็เชิญนะครับ อยากจะแบ่งปันก็ได้นะครับ ดูที่จังท่านตึกแดงครับ มีให้ชมครับ รับชมและฟังอย่างเข้าใจครับ ครับ อย่างนี้ของใครก็แท้ครับ ครับ นั่นพระองค์นี้เรื่องนี้ของผมเนี่ย จะตรงกับในหนังสือพาสุรธรรมนะครับ มีในหนังสือในเลยครับ พระผมทุกองค์มันมีในหนังสือครับ หนังสือพาสุรธรรมครับ ครับ ประกาศเกียรติคุณหลวงปู่ทวด108 ปีครับ วัดประดู่ฉิมพลีกรุงเทพมหานครครับ ท่านสมเด็จพระสังฆราชท่านได้สั่งให้ลูกศิษย์ลูกหาเรียบเรียงครับ แล้วถ่ายทำครับ พระผมจะตรงหนังสือครับ ครับ ตรงหนังสือแน่นอนครับ ดูครับ ครับ อยากชมของจริง อยากชมหนังสือก็ไปเปิดดูเลยครับ อยู่ใน YouTube นี่ครับ ผมขึ้นไว้อยู่ใน YouTube ให้ท่านดูให้ชมครับ ให้ท่านได้พิจารณาโดยความจริงคืออะไรท่านต้องพิจารณาเองครับ ครับ ผมไม่ต้องไปว่าใครต่อใครว่าใครแล้วครับ ครับ สติมาปัญญาเกิดครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับ ครับ ดูด้วยนะครับ ความคมชัดลึกต่างๆนะครับ พิมพ์ครับ ดูครับ ดูให้แม่นๆนะครับ กากาด่างๆนี่แห้งๆด้วยนะครับ ความแห้งก็มีส่วนองค์ประกอบนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ ครับ สวยไหมครับ ใช่ไหมครับ ชัดไหมครับ สวยใช่ชัดคม กดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยครับ ว่าคลิปต่อไปเราจะอะไรมาลงครับ เจี๊ยบอุดร FC จาโรครับ สวัสดีครับ